และเด่นอยู่นี่น้องคือ Choco Gems Pop ตักสดตามออเดอร์ feel แบบยืนเลือกผลไม้รถเข็นแต่น้องไม่ใช่ผลไม้จริงนะครับน้องเป็นไอศครีมเคลือบช็อกโกแลตว่ามันเจอที่ชั้น7นะครับกับร้าน
เออ เห็น อันเนี้ย
The Rolling Pin คือบอลเดินผ่านแล้วไปเจอตู้นี้มานะครับตอนแรกคือว้าวมากเห็นแต่คลิปคนต่างชาติกินแบบเนี้ยเยอะจริงนะครับตอนนี้ที่ไทยก็มีแล้วนะ
กิน เคย ซึ่งที่
หน้าตู้แบบนี้นะครับเขาจะขายเป็นชิ้นมีทางราสเบอร์รี่เคียวโฮ
ก็จะมี
grape orange banana แล้วก็สตรอเบอรี่เลือกไปเลือกมาหงายงอกไป3ถ้วยแบบนี้เลยครับเนี่ยทุกคนน้องบอลและพี่สาวตื่นเต้นไหมครับจะได้กินแล้วก่อนเริ่มกินนะครับก็ขอชนแก้วกันหน่อย
ลี่ ทุกคน แล้ว
ขอเริ่มกันที่เจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับกับน้องกล้วยพอกินเข้าไปแล้วด้านนอกเขาจะเป็นช็อกโกแลตกรุบกรอบนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นไอศครีมกล้วยต่อไปขอเป็นสตรอเบอรี่เลยตอนแรกบอลไม่ได้คาดหวังเรื่องรสชาติเลยนะครับแต่ว่าตัว
ให้ ตัว ตอน
base ไอศครีมด้านในอันเนี้ยรสชาติเข้มข้นอร่อยจริงถึงคิวน้องส้มกันแล้วรสชาติตัวเนี้ยจะมีความเปรี้ยวนำหวานตามนะครับมันได้กลิ่นส้มแบบเต็มๆ
มา แล้ว เป็น
ต่อกันนะครับที่2น้องจิ๋วเจ้าองุ่นเคียวโฮอันนี้นะครับคือดีดีแต่ว่าถ้าใครชอบความเปรี้ยวจี๊ดนะครับต้องราสเบอร์รี่เลยนะแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมขนมตัวเนี้ยเป็นไวรัลที่ต่างประเทศส่วนใครที่อยากกินนะครับไปกันได้เลยที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
เจ้า ที่ ไม่ เสร็จ
7 กับร้าน The Rolling Pin